คุณคุณใช้ แก้ข่าวนิดนึงแหมเล่นเล่นดารานำฝ่ายชาย นำเด็กขับรถเด็กนั่งข้างหลังอ่ะคนขับรถเขาบอกนำอะไร เราขับรถนำหน้าเขาคนขับรถนะคนสวนคนใช้นะ ไอ้แม่ยายคงกระพันไม่รู้ออกไปยังไม่ถ่ายเลยสองสามตอนนะ เออเขาจ้างให้หนีออกจากบ้านพระเอกตอนนี้มีมีละครเข้าอีกสองสามเรื่องนะ แต่ก็พอพอโผล่หมู่บ้านเสื้อแดงแล้วเขาไม่ค่อยจ้างนะ เขาไม่ค่อยจ้างตกงานไปตกงาน ก็ดีครับก็ดีใจที่มาตรงนี้อากาศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันนะครับสวัสดีผู้ใหญ่บ้านนะฮะสวัสดีครับสวัสดี ก็ดีใจ ที่มานี้ก็เตรียมตัวกันไม่ทันนะพวกเรานะผมไม่เป็นไรแล้วเอา ที่มานี้ผมถือว่าท่านให้ มาตรงนี้นะฮะก็ขอบคุณพ่อหลวงเรียกพ่อหลวงนะฮะพ่อหลวง แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ความรู้ไปไม่ใช่ว่าติดป้ายอย่างเดียวถ้าได้ความรู้หลายๆสิ่งหลายอย่างบางเรื่องนี่ท่านยังไม่รู้นะครับ ที่ใครที่ไม่มาก็ไม่เป็นไรมาก็ดีใจเพราะว่าผมเดินทางคณะเดินทางมาเนี่ย หลายร้อยกิโลนะครับกว่าจะมาถึง แล้วท่านก็โชคดีแล้วก็มีโอกาสที่มาเอาดาราพระเอกวันเนี้ยไม่ว่าคุณตุ้ยสุริยาคุณโด่งคุณทอมยังไม่มา อย่างนี้ค่าตัวแพง นะค่าตัวแพงนะฮะก็ไปโชว์ที่ไหนหลายตังค์ไอ้ผมตัวประกอบไม่เป็นไรหรอกมาได้นะฮะก็ดีใจที่มาตรงนี้ได้มีความรู้ได้อะไรนะครับ บางหมู่บ้านเราไปเนี่ยคนน้อยกว่านี้เราก็ยังคุยนะครับเราถือว่าเรามาบางหมู่บ้านก็เยอะเราก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเดินทางมาไกลท่านมีน้ำใจมาฟังเราก็ดีใจนะครับไม่ทราบว่าเอ๊ะมีอบตมาไหมฮะสมาชิกอบตมีไหม ไม่มีนะไม่มีไม่เป็นไรอีกอีกตอนนี้ที่นี่ยังเป็นอบตอยู่ป่ะฮะยังเป็นแล้วจะเป็นเทศบาลเมื่อไหร่รู้ไหม นะ ยังยัง อ่าเป็นอบต กำลังจะเลือกตั้งอยู่แล้วเขาจะมีเลือกตั้งแล้วแล้วมีโอกาสที่เป็นเทศบาลไหม เลยฮะเอามีโอกาสเทศบาลเดี๋ยวผมจะ เปรียบเทียบให้ฟังระหว่างเป็นเทศบาลกับเป็นอบตยังไงนะผมไม่ค้านนะเป็นเทศบาลเป็นอบตก็ดีเป็นเทศบาลก็ดีแต่ว่าความพร้อมของชาวบ้านมีหรือยังแต่ที่ประสบการณ์ที่มีมาเนี่ยผมเจอมาแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ค้านจะบอกให้ฟังให้เปรียบเทียบให้ฟังคือว่าเป็นอบตเนี่ยตอนนี้เป็นอบตอยู่ท่านจะทำบ้าน ไม่ต้องขออนุญาตถูกไหม ไปต่อเติมห้องน้ำห้องส้วมทำอะไรต่อได้เลยเพราะเป็นอบต เพราะเป็นตำบลอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นเทศบาลเมื่อไหร่ ท่านต้องเขียนแบบนะ ทำห้องน้ำห้องส้วมโทษนะต้องเขียนแบบนะครับถ้าเขียนไม่ถูกแบบเนี่ย ต้องไปแก้ใหม่นะฮะสร้างบ้านต้องเขียนแบบ ต่อห้องน้ำต่อเติมนิดนึงต่อหลังคาต้องเขียนแบบอย่างนี้ก็ต้องเขียนแบบถ้าเป็นเทศบาลขึ้นมาแล้วการเขียนแบบของบ้านเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่เขียนปุ๊บไปยื่นปุ๊บได้ปั๊บไม่ใช่ เพราะมันทั้งเทศบาลน่ะนะฮะทั้งตำบลมันเยอะ ถ้าจะไวต้องเสียตังค์ผมเสียตังค์มาแล้วเสียตังค์แล้วไวนะมันเป็นได้อย่างนั้นระบบเพราะว่าองค์กรต่างๆเอ่อเจ้าที่ของของเทศบาลที่ไม่ใช่เราเลือกไปนะไม่ใช่สมาชิกเทศบาลที่เลือกไปไม่ว่าหัวหน้าคลังนะครับหัวหน้าแผนงานต่างๆเนี่ยเขาสอบเข้ามาเขามามาอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือผลเสียที่เราจะเสียเวลาหลายอย่างต้องเขียนแบบบ้านถ้าเขียนไปแล้วเราจ้างสถาปนิกเขียนช่างเขียนแบบเขียนไปแล้วเนี่ยพอไปถึงปุ๊บก็มีช่างแบบของเขาเขาบอกว่าอย่างนี้ไม่ถูกต้องผิดระเบียบเขาคุณต้องไปแก้แล้วต้องจ้างเขาเขียนนะครับแล้วขยะเนี่ยต้องเสียค่าเก็บขยะสาธารณูปโภคต้องเสียนะครับแต่ผลดีก็คือว่า หนึ่งถ้าเป็นเทศบาลแล้วผลดีเขาก็มีนะครับมีผลดีก็คือเจ้าที่เทศบาลเนี่ยเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับสมาชิกสมาชิกเทศบาลเงินมีมากกว่าสอบตสมาชิกอบตนะครับอันนี้เขาก็ได้ส่วนนั้นดีก็คือมีถนนไฟฟ้านะครับมีรถเก็บขยะมีรถดับเพลิงต้องมีเวลาอะไรก็มีทั้งดีและเสียนะครับแล้วแต่ว่าความพร้อมของชาวบ้านพร้อมแล้วหรือยังสำหรับจะรองรับเป็นการเป็นเทศบาลผมไม่ได้ค้านนะว่าเป็นเทศบาลดีไม่ดีนะผมเปรียบเทียบให้ฟังถ้าพร้อมก็เป็นเทศบาลได้ถ้าไม่พร้อมเราก็เราก็อึดอัดเพราะว่าการเขียนแบบอะไรต่างๆเราเคยสะดวกสบายนะใช่ไหมเราเคยต่อเติมห้องน้ำต่อเติมบ้านเราต่อเติมได้เลยนึกจะต่อเติมทำอะไรทำได้แต่พอเป็นเทศบาลแล้วต้องเขียนแบบทุกอย่างต้องเขียนแบบ แล้วก็ ถนนหนทางอะไรเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของระหว่างเทศบาลอบตโอเคเรื่องนี้เราไม่ว่ากันเพราะอนาคตไปมาถึงถูกไหมฮะก็ดีใจมาตรงนี้นะครับผมจะบอกอีกนิดนึง นะครับสำหรับท่านที่ทำพันธุกรรมต่างๆนะครับ บัตรประชาชนนะครับบัตรประชาชนจำไว้นะผมมีคดีความที่ต้องไปช่วยเขาคือท่านบัตรประชาชนท่านมันจะเขียนถ่ายรูปบัตรใช่ไหมและข้างล่างเป็นข้างหลังบัตรข้างบนเป็นรูปท่านใช่ไหมฮะถูกไหมครับ เวลาท่านไปทำอะไรซื้อรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ให้ลูกท่านก็เขียนใช้ในการซื้อรถจักรยานยนต์เท่านั้นนะแล้วก็ขีดแล้วก็เซ็นข้างล่างรับรองสำเนา ใช้ในการซื้อรถ รถเก๋งใช้ในการซื้ออะไรเขียนว่าเท่านั้นเขียนทับไปที่รูปเลยนะไม่ใช่เขียนข้างล่างนะเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ทุกวันนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เอาไปซื้อของหรือว่าเอาไปสมัครรปภที่กรุงเทพนะครับโดยที่ไม่เขียนทับว่าใช้ในการสมัครเป็นรปภเขียนทับไปที่รูปเลยนะรูปถ่ายท่านนะที่ที่ถ่ายเอกสารนะเขียนเลยใช้ในการเป็นรับสมัครเป็นรปภเท่านั้นที่นั่นไม่ได้เขียนเขียนว่ารับรองสำเนาถูกต้องเขาตอนนี้เป็นหนี้อีออนนะครับเป็นหนี้รถจักรยานยนต์นะครับมีคดีความมาแล้วก็ต้องว่ากันไปนะครับเอาหาหลักฐานพิสูจน์เขาบอกเขาไม่ได้ซื้อรถแต่ ถามไปถามมาคือเอาใบเนี้ยไปสมัครเป็นรปภในกรุงเทพแล้วหัวหน้างานหรือใครไม่รู้เอานี้ไปซื้อรถรถไปทำบัตรอีมอนขึ้นมาเลยเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมาผมก็เป็นห่วงพี่น้องนะครับจะทำอะไรเขียนเลยทำมาธุกรรมอะไรเขียนทับไปที่รูปเลยนะไม่ไม่ผิดนะเขียนทับไปที่รูปเลยเขียนเลยใช้ทำอะไรแล้วก็รับรองสำเนาเข้าใจนะฮะถ้าไม่เข้าใจถามผมนะครับนะเรื่องอย่างนี้นะครับ เข้าใจนะเข้าใจดีแล้วการเป็นสหกรณ์นะที่จะมาทำเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายนะไม่ใช่ทำกันเองนะฮะแล้วจำไว้นะอะไรแล้วแต่ ถ้าเขาจะมาช่วยพี่น้องชาวบ้านเขาจะไม่เอาเงินทางภาคอีสานทางบ้านแฟนผมเนี่ย เขาจะบอกว่ามีปุ๋ยมามั่งมีปุ๋ยคนเสื้อแดงมีอะไรมาแต่เสียค่าสมัครสิบบาทยี่สิบบาทโดยว่าเอาบัตรประชาชน ถ้าช่วยจริงไม่ต้องเสียสักบาทนะเช่นสหกรณ์หมู่บ้านเสื้อแดงมาตรงนี้นะ ท่านไม่ต้องเอาเงินให้ใครเงินอยู่ในหมู่บ้านท่านทุกบาททุกสตางค์มีแต่สหกรณ์ส่วนกลางเอาเงินมาให้นะครับมาช่วยเหลือ ท่านลงทุนหุ้นละสิบบาทกี่หุ้นก็อยู่ในหมู่บ้านไม่มีใครเอาเงินออกจากหมู่บ้านนอกจากท่านบริหารกันเองและถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะฮะสหกรณ์มันดีตรงนี้ซื้อเองซื้อของถูกได้ของคุณภาพแล้วก็กำไรพอสิ้นปีเงินปันผลนะครับแล้วก็มีการกู้ด้วยแต่สหกรณ์หมู่บ้านไม่จำเป็นต้องขายของเดียวกันจะเป็นสหกรณ์หมู่บ้านรับซื้อข้าวก็ได้นะฮะรับซื้อยางรับซื้อผลไม้ได้หมดนะครับเพราะว่าเราเขียนว่าสหกรณ์หมู่บ้านบริการอันนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับหมู่บ้านเรานะครับเงินจะเข้าหมู่บ้านซื้อขายกันเองเอาของสินค้าทางลำไยที่ไปขายทางภาคตะวันออกเอาของทะเลมาขายตรงนี้ได้ราคาถูกนะครับแล้วก็เงินปันผลและยืมยืมเนี่ยถูกกว่าถูกกว่าเงิน ดอกเบี้ยกองทุนหมู่บ้านนะไม่ทราบใครเป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านนะยกมือครับ ผมเป็นนะผมยอมรับผมก็เป็นนะกู้สองแล้วบางครั้งเนี่ยเราเราโดนดอกนอกดอกในมีไหมมีนะถ้าส่งต้นไม่ทันจะโดนดอกนอกดอกในนะครับแต่สหกรณ์ท่านกู้กันเองในหมู่บ้านนะครับดอกเบี้ยร้อยละบาทและห้าสิบตังค์แล้วแต่คณะกรรมการจะตกลงกันเองว่าจะให้กู้เท่าไหร่มีคนค้ำนะครับแล้วจะถามว่าเออถ้าเป็นสหกรณ์หมู่บ้านที่ขายสินของสินค้าเบ็ดเตล็ดเนี่ยแล้วจะโกงกันอะไรเนี่ยผิดกฎหมายนะถ้าเพราะว่าท่านต้องมีกรรมการ มีเหรัญญิกมีประธานมีผู้จัดการดูและตรวจสอบสินค้านะครับตรวจสอบกันเองถ้าจะโกงก็โกงกันในหมู่บ้านกันเองอย่างเงี้ยท่านมีตรวจสอบแล้วเขามีมีส่วนกลางมาตรวจสอบถ้าของหายแล้วต้องชี้แจงกันมันจะผิดกฎหมายนะครับไอ้เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ จริงๆเราเนี่ย ท่านทักษิณบอกว่าประเทศเราเนี่ย ต่อไปจะไม่มีคนจนผมก็ยังงงตอนนั้นนะ ยังงงว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยต่อไปจะไม่มีคนจนได้ยังไง ในเมื่อคนยังมาทำมาหากินอยู่นี้ จริงๆแล้วท่านทักษิณจะปลดล็อกปลดล็อกตรงไหนวะปลดล็อกสัญญาน้ำมันอัปยศประเทศไทยเรามีน้ำมันมากอ่ะขอ โอเคมาเลยอ่าตบมือต้อนรับแม่แม่เลี้ยงเครือวันหน่อยมาช่วยผมตรงนี้นิดนึง จริงๆท่านทักษิณบอกว่าประเทศไทยเนี่ยผมว่า มันมันมันเยอะจริงๆเราถูกปิดหูปิดตามาตลอดเกี่ยวกับประเทศไทย ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวอย่างเดียวจริงๆลึกๆมันมีน้ำมันนะฮะน้ำมันโดยเนี่ยผมได้ข้อมูลตรงนี้มาจากไหนมาจากพลังงานของประเทศไทยแล้วก็ของเอ่อทั่วโลกที่เขาทำเกี่ยวกับการน้ำมันอยู่ที่ไหนในโลกนี้น้ำมันของเราเยอะถ้าผมเตือนความจำท่านคงจำได้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่บอกประเทศไทยโชติช่วงชัชวาลจำได้ไหมฮะใช่ไหมเราเจอน้ำมันตรงนั้นถ้าจำจำได้นั่นก็ดีนะแต่เราก็เงียบหายเพราะพวกอำมาตย์พวกนายทุนกลุ่มใหญ่ เก็บเรื่องนี้ไว้ปิดเรื่องนี้ไว้นะฮะไม่ให้เรารู้นะฮะผมจะให้น้ำมันมีตรงไหนฮะ ท่านที่เห็นในอันนี้ฉบับที่สิบเก้าเอายี่สิบดีกว่าล่าสุดนะฮะ ไอ้ที่สีน้ำเงินนี่คือน้ำมันที่ยังไม่ได้เจาะแต่ให้สัมปทานแล้วนี่ทางภาคอีสานนะฮะ นะครับส่วนภาคเหนือให้สัมปทานไปก่อนกำลังเจาะอยู่ก็คือสีชมพูนะครับที่เจาะอยู่เชียงใหม่เชียงรายแพร่อยู่แถวนี้นะครับส่วนสีเหลืองเนี่ยนะครับ อันนี้เริ่มดำเนินการแล้วต่อจากสีชมพูสีชมพูหมดเมื่อไหร่ก็เป็นสีเหลืองนะครับอันนี้ให้สัมปทานนะครับสัมปทานทางอีสานเยอะน้ำมันเยอะทั่วประเทศนะน้ำมันเยอะอ่าวไทยด้วยนี่นี่คือน้ำมันในประเทศไทย แล้วผมจะอธิบายว่าน้ำมันมันอยู่ตรงไหนของประเทศไทยที่ลึกลงไปเราเจาะบ่อน้ำบาดาลนะครับ หกสิบเมตรแปดสิบเมตรเจอน้ำบาดาลใช่ไหมครับ ถ้าลึกลงไปหนึ่งกิโลสองกิโลสองกิโลเมตรนะหนึ่งกิโลจะถ้ามีแร่ทองแร่ดีบุกเราจะเจอแต่น้ำมันครับสามกิโลเมตรนะสามกิโลเมตรลึกลงไปแต่ฝรั่งเขาเก่งเขาฉลาดเขาใช้เครื่องสำรวจให้สำรวจแป๊บเดียวทางดาวเทียมจะรู้เลยว่ามีน้ำมันมีน้ำมันหมดเลยนะครับแล้วเขามาทำสัญญาสัญญาอัปยศเท่าไหร่รู้ไหมตั้งปีสองห้าสองสามสัญญา ให้บริษัทผู้น้ำมันต่างประเทศมาทำสัญญาเนี่ยเก้าสิบเก้าปี นะฮะตั้งปีสองสามนะครับแล้วขุดน้ำมันมาตลอดแล้วกราฟน้ำมันจะขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันขึ้นเรื่อยๆอันนี้ มูลค่าส่งพลังงานส่งออกของไทยสองห้าห้าหนึ่งนะครับ เราบอกว่าข้าวส่งอันดับหนึ่งน้ำมันส่งอันดับสองนะฮะจริงๆไม่ใช่ เอ่อไม่ใช่ข้าวกับยางพาราอันดับหนึ่งนะฮะเมื่อก่อนยางพาราว่านะยางพาราส่งออกเนี่ย ปีห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับอันนี้ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านดอลลาร์อันนี้คือยางพาราแล้วก็ข้าว หกพันสองร้อยสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่น้ำมันพลังงานของเราเลยครับ ส่งออกนะครับเยอะกว่านะ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันเรื่องอย่างนี้เราไม่รู้เพราะเขาปิดรู้ไม่ได้ที่รู้ไม่ได้ถ้ารู้ เขาต้องมีส่วนแบ่งให้เรา เราต้องมีส่วนได้ทุกคน ไม่ว่าอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสานอยู่ตะวันออกได้หมดกับทรัพย์ในดินของเราตรงนี้เขาปิดไม่ให้เรารู้ เราใช้น้ำมันแพง อย่าลืมนะครับว่าประเทศไหนถ้าไม่มีน้ำมันดิบไม่มีน้ำมัน มันจะไม่มีโรงกลั่นน้ำมัน ใครเคยไปพัทยาแหลมฉบังอ่าวอุดม จะมีโรงงานกลั่นน้ำมันที่อ่าวอุดมแหลมฉบังนะฮะเต็มเลย ตรงนั้นนี่คือน้ำมันดิบขนอยู่ทุกวันนี้ก็ทำอยู่ทุกวันขนไปแล้วก็ทำยังไงไหมไปตีราคาน้ำมันตลาดโลกที่สิงคโปร์ก็รู้กันนะครับ รู้กันผมผมขออันนี้นิดหนึ่งขออันนี้นิดหนึ่งอันนี้ก่อนดีกว่านะครับมันจะอธิบายง่ายกว่านิดหนึ่งเอ่ออันนี้นะครับ ความอัปยศของอำมาตย์ของคนผู้มีบารมีในประเทศไทยที่กดขี่ข่มเหงไม่ให้ประชาชนรู้นะครับ ดูผลประโยชน์ที่รัฐควรจะได้นะฮะ ประเทศพม่าเนี่ยเขาเอาเข้าภาคหลวงคือเข้ารัฐนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าแบ่งส่วนแบ่งกำไรแล้วขาย อันนี้เป็นน้ำมันนะฮะ ส่วนแบ่งกำไรเข้าประเทศพม่า แปดสิบ อย่าเพิ่งดูตรงนี้ก่อนนะฮะ เข้าประเทศพม่า แปดสิบ หรือ ห้าสิบ ถ้าขุดลำบากก็ ห้าสิบ อ่า ถ้าเจอง่ายๆ เจอเยอะก็ แปดสิบ ประเทศพม่าได้ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยหนึ่งเข้าได้ แปดสิบ บาทนะฮะ นี่ประเทศพม่าเกี่ยวกับส่วนแบ่งของน้ำมันออยล์น้ำมัน แก๊ส แก๊สนะฮะ ของพม่านะฮะ ได้ หกสิบ สี่ห้า หกสิบ แบ่งกัน ภาษีจากกำไร คือกำไรแล้วนะ ประเทศพม่าขายกำไรแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต่อท่ามาดูกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านเรานะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่าภาคหลวงนะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้ำมัน น้ำมัน หกสิบ สี่สิบ หกสิบ นะครับ แก๊ส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาล็อกเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูประเทศไทยความอัปยศของเขา ไม่ใช่โง่นะ เขาฉลาด เขาฉลาด ฉลาดไปแบ่งกันข้างนอก นอกประเทศไปแบ่งกัน ให้เงินตรงนี้ ดูฮะ ประเทศไทย ส่วนแบ่งกำไรนะครับ น้ำมันไม่เก็บ ไม่เก็บนะฮะ แก๊สไม่เก็บ นี่คือประเทศไทย ไปเก็บอะไร ภาษีกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะรู้ไหมกำไรขาดทุนเท่าไหร่ ใช่ไหม เราไม่รู้ภาษีกำไรขาดทุนเก็บไงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ความอัปยศนะครับ แต่เขาไปรู้กัน อย่างนี้ผมมาตรงนี้อยากให้ประชาชนรับรู้ แล้วเราจะทำยังไง ต้องยกเลิกสัมปทานน้ำมันต่างประเทศกับเรา ยังไม่หมดนะนี้พูดให้ดูก่อน ต้องยกเลิก ทีนี้มาตรงนี้เราเราอาจจะทันหรือไม่ทัน ขึ้นอยู่กับกาลเวลานะครับ แต่ลูกหลานเราต่อไปจะต้องมีส่วนแบ่งกับน้ำมันในพื้นดินของเรา เราปลูกข้าวแต่ข้างล่างเป็นน้ำมันนะครับ ดูบนบกนะฮะ กำแพงเพชรเนี่ยผลิตน้ำมันได้นะครับ ต่อวันนะครับ สามหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาร์เรลต่อวัน บางคนเอ้ยมันบอกดูในโทรทัศน์โอ้น้ำมันบาร์เรลบาร์เรลบาร์เรลหนึ่งมันยังไง ผมเลยหมายว่าหนึ่งบาร์เรลเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าลิตรคูณหนึ่งบาร์เรลเข้าใจไหมเท่ากับหนึ่งบาร์เรลไม่คูณเท่ากับหนึ่งบาร์เรลหนึ่งบาร์เรลก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าลิตรต่อหนึ่งบาร์เรลนะครับ คุณไล่คิดดูนี่ฮะ สามหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ดบาร์เรลต่อวัน คิดเป็นลิตรขึ้นมากำแพงเพชรทุกวันนี้นะคิดเป็นลิตรขึ้นมา ตั้งเขาขุดมาตั้งแต่ปีสองสามจนห้าห้าดูดิครับ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน ห้าล้าน สี่แสนลิตรนะครับต่อวันปีเท่าไหร่ นี่คือกำแพงเพชรที่เดียวนะครับ ต่อไป ทาง เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ลดลงมานะฮะก็โอเคนะในประเทศไทยเหมือนกันนะครับสุพรรณบุรีก็มี สุพรรณ คนเชียงใหม่น่ารวยนะน่าได้ส่วนแบ่งน้ำมันตรงนี้แต่ไม่มีใครได้สักไม่ว่าคนจังหวัดไหนนี่ฮะ นี่คือความอัปยศนี่ในอ่าวไทย นี่คือความอัปยศที่เราควรจะรับรู้ การมีส่วนแบ่งน้ำมันแต่ถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดกว่าผมวันนี้เพราะเวลาไม่พอไปดูใน Google นะครับถ้าลูกหลานท่านเล่น Google นะไอ้ไอ้เน็ตนะฮะ พิมพ์คำว่าใครปล้นประเทศไทยแต่พันธมิตรเนี่ยเขาพยายามโยงว่าท่านทักษิณมีส่วนรู้ในตรงนี้จริงๆท่านทักษิณเนี่ยมาเล่นมาเล่นการเมืองไม่ใช่อันนี้ก่อนนะฮะสัญญานี้ก่อนปีสองสามนะครับท่านทักษิณไม่ได้ท่านทักษิณจะมาปลดล็อกตรงนี้แล้วให้พวกเราเนี่ยมีส่วนได้น้ำมันเหมือนประเทศบรูไนเหมือนประเทศซาอุดิอาระเบียต่างๆนะครับส่วนตรงนี้เราควรจะได้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ปี ปิโตรเลียมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยมีการจัดหาปิโตรเลียมจากแหล่งปิโตรเลียมทั้งบนบกและในน้ำในทะเลเดือนมกราคมมิถุนายนห้าสี่นะครับนี่คือ ที่อยู่ในใต้ดินของเราเนี่ยมันรวมรวมกันผลไม้รวมมีทั้งแก๊สมีคอนคอนเทนเนอร์นะครับคอนเทนเนอร์แล้วก็น้ำมันดิบปนปนกันอยู่แล้วก็ดูดขึ้นมาก็มาแยกก๊าซเนี่ยเราได้เยอะนะครับ ส่งออกลำดับอันนี้ต่อวันนะฮะพอแยกออกมาแล้วในประเทศไทยเยอะมากตรงนี้นะเขาขุดมาเรื่อย พอแยกออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับลำดับที่เราส่งออกเนี่ยนะ ลำดับที่เจอน้ำมันนะครับลำดับน้ำมันดิบนะ ลำดับที่สามสิบสามของโลกนะของโลกนะเยอะมากเยอะมากกว่าบรูไนที่ส่งออกแล้วก็ได้นะแอฟริกาเยเมน น้อยกว่าเอลซัลวาดอร์แต่ก็เยอะนะฮะถือว่าเยอะแล้วส่วนก๊าซที่ยี่สิบหกตอนนี้เป็นที่ยี่สิบสี่แล้ว นี่คือส่วนที่เราควรจะรับรู้นะน้ำมันตรงนี้ก็มีนะฮะตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีแต่การเจาะน้ำมันเนี่ย ใช้เนื้อที่สามไร่ก็ดูเยอะเลยสามไร่นะเพราะเจาะลงไปเหมือนเราเจาะหาน้ำบาดาลถูกไหมเจาะไปมันเดินสายเข้ามาน้ำมันสามกิโล ใช้เนื้อที่สามไร่การเจาะน้ำมันคนอยู่ทุกวันแต่เขาปิดหูปิดตาเราไม่รู้เขาจะว่าเราเนี่ยน้ำมันไม่พอใช้ต้องเข้ามาทางนู้นต้องซื้อเข้ามาจริงๆไม่ใช่น้ำมันของเรานี่เยอะจริงๆนะครับแล้วตอนนี้ประชาชนทั่วประเทศกำลัง รณรงค์เรื่องเกี่ยวน้ำมันขอให้เลิกเลิกสัมปทานบริษัทเชฟรอนนะครับขอให้เลิกตรงนี้แล้วเรามาคุยกันใหม่ รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเราต้องมาคุยกันใหม่ว่าเฮ้ยน้ำมันไม่ได้ละเลิกสัญญา เลิกสัญญาประชาชนต้องช่วยเลิกสัญญานะครับเลิกสัญญาตรงนี้แล้วมาทำใหม่ว่าเราส่วนแบ่งยังไงนะครับอันนี้ก็ยิ่งกว่าข้าวอีกนะยิ่งกว่าข้าวนะตรงนี้เพราะข้าวนี่ใครทำใครขายถูกไหมแต่น้ำมันเนี่ยเราได้ทั่วหมดนะไม่ว่าคุณจะไปขุดทางภาคอีสานนะครับทางภาคอีสานเราก็มีส่วนได้นะเพราะว่ามันเป็นทรัพย์ของประเทศไทยนะครับทางภาคอีสานเนี่ยเยอะทางภาคอีสานในเนื้อที่เขาเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งแสนห้าเอ่อหนึ่งแสนหกพันแปดร้อยห้าห้าสิบกว่าตารางกิโลเมตรมีน้ำมันหนึ่งแสนตารางกิโลเมตรเยอะมากยังไม่ได้ขุดเลยนะทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยเยอะมากน้ำมันตรงนี้ต้องรับรู้นะฮะแล้วก็บอกลูกหลานว่าน้ำมันเราเยอะหาข้อมูลความจริงผมได้มาบอกวันนี้เป็นเรื่องที่ดีเกี่ยวกับท่านควรจะรู้นะครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับ ไม่ว่า พรรคเพื่อไทยขอบคุณแม่ยุมากตบมือแม่นิดนึงครับที่มาช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายไหนแล้วแต่ นักการเมืองพูดนักการเมืองดีกว่านะครับที่เห็นกันอยู่ของเราดูโทรทัศน์ดูข่าวเราดูแล้วเนี่ยนักการเมืองที่จะรักประชาชน น้อยมากนะครับเขาจะผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งนั้นนะครับไม่ว่าฝ่ายไหนผมไม่เอ่ยว่าฝ่ายไหนแต่เป็นนักการเมืองที่เข้าไปที่เราเลือกไปไม่ว่าฝ่ายไหนนะครับฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลดูกันไปดูมาเอาผลประโยชน์ตัวเองนั้นนะครับ แต่พวกผมมาในวันนี้นะครับก็มาอยากให้ท่านได้ตั้งสหกรณ์หมู่บ้านให้สามัคคีกันไว้นะครับเพราะตอนนี้แม้กระทั่งเสื้อแดงเองนะครับก็อย่างนู้นอย่างนี้จริงๆอย่าไปมองตรงนั้นนะไม่มองเสื้ออะไรมองผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักมองผลประโยชน์ของลูกหลานวันข้างหน้าดีกว่านะครับในวันนี้ที่ผมมายืนตรงนี้นะครับที่มาบอกให้ท่านเกี่ยวเรื่องมันนะครับเขาจะบอกว่า นะครับข้อมูลเพื่อสาธารณะไม่สงวนสิทธิ์ขอให้เป็นข้อมูลเพื่อคนไทยที่จะไม่ฆ่ากันเพราะถูกหลอกใช้ในเกมการเมืองเพราะแท้จริงแล้วพวกเรา ถูกหลอกถูกปล้นประเทศนะครับเกี่ยวเรื่องน้ำมันขอให้ทำเพื่ออนาคตลูกหลานไทยและเพื่อความสงบสงบสุขของบ้านเมืองเท่านั้นเราไม่สามารถหยุดความโลภของ นะครับอำมาตย์และเอกชนด้วยความโลภนะครับเราไม่พึงหยุดความเอารัดเอาเปรียบด้วยการเข่นฆ่ากันนะครับเป็นข้อมูลที่ดีผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับสำหรับวันนี้เวลานี้เดี๋ยวพบกับคุณโด่งอนันตชัยนะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับจงคุ้มครองท่านขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการขอบคุณมากครับสวัสดีครับ